สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมกลับมาพูดอีกครั้งนะครับ คือจำเป็นต้องพูดกันจริงๆนะครับว่าเสาสำเร็จต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ครับ นี่มันไม่ใช่ว่าต้องทำถึงขนาดนี้ แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่นี้ก็พอ แค่นั้นก็พอ แต่มันคือต้องเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะทำแบบไหนก็ทำ ไม่ทำแบบนี้ก็ได้ ทำแบบนี้ก็ได้ ไม่ใช่นะครับ เสาสำเร็จ กับเสาที่เราหล่อกับที่ก็ทำเหมือนกันครับ แล้ว FC ทุกท่านจะไม่พบกับปัญหาที่บอกว่ารอยแตกรอยร้าวนะครับ ก็เห็นตามคลิปวิดีโอที่ผมขึ้นให้ดูณตอนนี้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ นี่ก็คือการเท footing นะครับ footing ก็คือฐานรากของเสาบ้านนะครับ นี่เป็นเสาสำเร็จนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเริ่มกันตรงไหนนะครับ มาดูกันครับ มาเริ่มกันที่งานขุด footing นะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าดินใครนะครับที่แข็งก็ใช้รถแมคโครขุดนะครับ ขาดินใครที่ ก็สามารถใช้แรงคนได้ก็ใช้แรงคนนะครับ แต่ที่ดินของผมตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งอ่อนทั้งแข็งผสมกันนะครับ ช่างเราก็เป็นงานขุดเองนะครับ อันนี้ช่างเด่นช่างนนท์นะครับ เป็นช่างบ้านของเราเนาะ ก็ทำการขุดเจาะนะครับผม สำหรับเสาสำเร็จก็คือเสาที่โคเด่นนั่งอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ที่ข้างๆโคนนท์นะครับ ก็มีการขุดนะครับ ทำไมต้องขุดถึงขนาดนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับ ก็ ต้องทำประมาณนี้แหละครับ แต่ ที่หลายๆที่นะครับ ที่เราเห็นตามบ้านเรือนทั่วไป จะไม่ขุดถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอะไร หนึ่งนะครับ ถ้าขุดขนาดนี้ช่างเสียเวลานะครับ ถามว่าขุดเท่านั้นได้ไหม ได้ แต่ไม่แนะนำนะครับ ผมพูดไปเป็นในประมาณนี้นะครับ ทำ ที่บอกว่าเทคอนกรีตนะครับลองเสาสำเร็จรูป แล้วก็ตั้งเสานะครับ แล้วก็เอาดินถม ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับ ก็มีคนทำอยู่ แต่ถ้าทำให้ถูกก็คือต้อง ขุดแบบที่ในคลิปวิดีโอนะครับ ความกว้างของ footing นะครับ 90 เซนคูณ 90 เซนนะครับผม ตามแบบนะครับ อันนี้เป็นบ้านของผมเองเนาะ ความสูงของ footing นะครับก็คืออยู่ที่ 25 เซนติเมตรนะครับ90คูณ90 ความสูง 25 เซนติเมตรนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ความลึกนะครับอยู่ที่ 78 เซนติเมตรนะครับ ถ้าผมจำขนาดของแบบไม่ผิดนะครับก็ประมาณ 78 เซนติเมตรนะครับ ถามว่าทีนี้นะครับโอ้ ถึงขนาดนี้เลยเหรอขุดขนาดนี้เลยเหรอมันไม่เปลืองเหรอถามว่ามันจะเปลืองขนาดไหนครับFC ทุกคนลองคิดตามผมนะครับว่ามันเปลืองขนาดนั้นเลยเหรอ เอาที่ปูนสำเร็จนะครับที่เราจะสั่งมานะครับ ขนาดความกว้างนะครับ90เซนติเมตรนะครับคูณ90เซนติเมตรนะครับ สูง25เซนนะครับ ปูน1 footing นะครับ คอนกรีตของเราจะอยู่ที่ 0.2 นะครับ เสาทั้งหมดมี14ต้นนะครับก็คือคูณ14ต้น ก็จะตกอยู่ที่ 2.8 คิวเองนะครับ คิดกลมๆนะครับ 2.8 คิว แถวบ้านเรานะครับ strength 210 240 นะครับ เอาแบบนี้คิดแบบแพงๆเลยนะครับแบบแพงๆเลยนะ strength 240 นะครับอยู่ที่ราคา 2,400 นะครับ 2,400 นะอันนี้คือคิดแบบแพงเลยนะ แต่จริงๆคงไม่ขนาดนี้นะครับแต่คิดเอาแพงเลย 2,400 นะครับ2,400 ก็คูณ 2,400 นะครับ ก็จะตกที่ 6,800 บาทถามว่า 6,800 บาทคุ้มกับการลงทุนไหม ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันคุ้มนะครับกับการลงทุนนะครับ ถ้าเทียบง่ายๆนะครับ ลอง เรายืนนะครับเรายืนขาเดียวนะ พูดง่ายๆนะเรายืนขาเดียวกับยืนสองขานะครับ ไม่ใช่สิเอาใหม่ <laughs> เปรียบเทียบผิดนะครับเหมือนเรายืนสองขานะครับเนี่ยสองขานี่แหละถ้าเรายืนเท้าชิดกันนะครับ เวลาเพื่อนผลักนะครับผลักไหล่เราเนี่ยเราจะล้มไหม ล้มนะครับ ความแข็งแรงก็ จะทรงตัวไม่ค่อยดีแต่ถ้าเรายืนห่างขานิดนึง ห่างขานิดนึงนะครับ แล้วเพื่อนลองผลัก เราก็จะไม่เอนตามที่เพื่อนเราผลักนะครับอันนี้พูดง่ายๆนะครับ เป็นหลักการของฐานแผ่ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลุม อันนี้คือหลุมที่เราจะเท footing นะครับ ขอให้ FC ทุกคนเข้าใจไปในทางทิศทางที่ตรงกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ มันอาจจะดูเวอร์วังอลังการ แต่ในหลักความเป็นจริง เราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วที่เกิดปัญหาบ้านทรุดบ้านร้าว ส่วนใหญ่นะครับ จะเกิดกับเสาสำเร็จนะครับ เพราะว่าการทำฐานรากทำไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้พูดจริงๆนะครับ เพราะว่าเหมือนเราช่างเรานะครับ ขุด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  ลึกประมาณสักคืบหนึ่งคือประมาณ 10-20 เซนหรือประมาณสัก 60 เซนก็แล้วแต่นะครับ แล้วเทคอนกรีตรองพื้นแค่ 5 เซนนะครับ แค่ 5 เซนนะครับ ก็แค่ให้มันพอที่จะวางตีนเสาได้แค่นั้นนะครับ แล้วก็เอาเสามาวางครับ จับระดับจับดิ่ง พอจับดิ่งเสร็จ เอาดินเนี่ยครับ ดินที่เราขุดขึ้นมาเนี่ย เอาไปถมแล้ว แล้วก็สร้างบ้านต่อ ทำคานทำอะไร และถามว่า ไอ้ตรงฐานรากตรงเนี้ย footing เนี่ย หนาแค่ 5 เซน แล้วมันกว้างแค่ 20 คูณ 20 แบบเนี้ยครับ มันจะรับน้ำหนักที่บ้านเป็นน้ำหนักประมาณ 10 ตัน 20 ตันได้อย่างไรครับ ลองคิดง่ายๆ แค่นี้นะครับ ลองคิดแค่นี้ก่อนนะครับว่าคุ้มกับการลงทุนไหม เพราะว่าเราเก็บตังค์สร้างบ้านมาก็นานนะครับ ไม่ใช่ไม่นาน บางคนอาจจะหาได้เร็ว อันนั้นก็แล้วไปนะครับ แต่บางคนกว่าจะหาได้มันก็เยอะ ก็อย่างผมเหมือนกัน กว่าจะหาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ อันนี้เป็นแบบบ้านที่ผมเขียนให้นะครับ ก็คือจะทำแบบนี้ แต่ถ้าใครที่ได้แบบบ้านไปแล้วนะครับ และไม่ทำตามแบบ และทำเหมือนที่ผมกล่าวมาว่าเทหนาแค่ 5 เซน แล้วบ้านทรุดนะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ก็คือบอกก่อน หรือใครที่ทำแล้วแล้วอยู่นะครับ ลองสังเกตดู ถ้าใครบ้านไม่ทรุด ก็โชคดีไปครับ แต่การสร้างบ้านมันไม่ใช่โชคนะครับ เกี่ยวกับการกระทำของเราล้วนๆนะครับ ในการรับแรงนะครับของฐานรากมันก็จะรับได้ดีขึ้นนะครับสำหรับเสาสำเร็จต้องทำแบบนี้นะครับ ถึงจะแข็งแรงทนทาน เพื่อที่จะเราใช้ไป 20 ปี 50 ปี 60 ปีก็คือยังไงมันก็จะไม่ทรุดไม่ร้าวนะครับ บ้าน 2-3 เดือนที่เห็นกันก็คือเป็นเสาสำเร็จแล้วก็บ้านร้าวนะครับ ตามนั้นนะครับ ก็ดูง่ายๆจากการขุดฐานรากแค่นั้นเอง พูดง่ายๆก็คือทำเหมือนกับเสารอกับที่นะครับทำคล้ายๆกันนะครับ แต่ของเราเป็นเสาสำเร็จนะครับนะมันก็ไม่ได้กว้างถึงขนาดเมตร20คูณเมตร20นะครับ หรือ 1 เมตรคูณ1 เมตร นี่ก็แค่ 90 เซนแค่นั้นเองนะครับ แล้วคราวนี้ทำยังไงต่อไปนะครับ ก็มีการก่ออิฐบล็อกนะครับก่ออิฐบล็อก ทุกคนจะเห็นอิฐบล็อกนะครับสองชั้นนะครับ เพื่อให้มันได้ 25 เซนครับ ก็มีการเทดินรองรับด้วยนะครับ ถ้าไม่ก่ออิฐบล็อกทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็ใช้ไม้แบบนะครับ ไม้แบบนะครับ พอใช้เสร็จก็เคาะออกนะครับ อย่าไปฝังมันทั้งเป็นนะครับ ปลวก จะหลบซ่อนอยู่ใน footing ของท่านของบ้านท่านนะครับ ก็หาไม้แบบ มาใส่ซะ ไม้แบบกับอิฐบล็อกนะครับ อันไหนราคาถูกกว่ากัน การเช่าไม้แบบ กับการก่ออิฐบล็อกนะครับ เช่าไม้แบบจะมีราคาที่ถูกกว่านะครับ แต่ถ้า มีช่างทำให้ก็ก่ออิฐบล็อกเหมือนผมทำก็ได้นะครับ เพราะว่าอิฐบล็อกก้อนละ6 บาท ก็ลงทุนประมาณ 1,200 นะครับ ถ้าไปเช่าไม้แบบก็ ใช้ เวลาเช่าก็ไม่ถึง 1,200 บาท ถ้าไปเช่านะครับก็ไม่ถึง 1,200 บาทแน่นอนนะครับ แต่มันก็จะพ่วงมากับค่าใช้จ่ายที่เราต้องไปเอาไม้แบบนะครับ แล้วก็ไปส่งจ้างรถจ้างเรือไปเอานะครับ บางคนก็ไม่มีรถมันก็จะเป็นการยุ่งยากลำบากแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบไม้ ถามว่าหนักไหมก็หนัก <laughs> แบบเหล็กไม่ต้องพูดถึงเลยครับ หนักมากแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการก่ออิฐนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือการขุดแล้ว แล้วไปดูการเทนะครับตอนนี้ไปดูการเทนะครับว่าเราจะเท footing กันยังไงนะครับ มาดูการเทนะครับ การเท footing นะครับ ความสูงของ footing เรา 25 เซนติเมตรนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตะกร้อนะครับ ตะกร้อครับ การสานตะกร้อนะครับ จากพื้นเราก็จะวาง ลูกปูนนะครับ วางลูกปูน 5 ถึง 7 เซนหรือ 8 เซนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการติดกับดินนะครับ ก็วางลูกปูนด้านข้างก็ประมาณ 7 เซนนะครับ 5 ถึง 7 เซน แล้วแต่เราจะไปเลือกใช้นะครับ เหล็ก กับผนังของ footing เนี่ยต้องห่างกันประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ดิน ถ้ามันโดนความชื้นนะครับ ความชื้นเข้าไปนะครับ เหล็กนะครับก็จะเกิดอาการที่เราเรียกว่าเป็นสนิม พอเป็นสนิมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ที่จะเกิดขึ้นก็คือ ปูนนะครับ มันจะระเบิดออกนะครับ เพราะว่าเหล็กเป็นสนิมนะครับ มันจะ คายตัวออกมานะครับผมนี่คือการ เทนะครับ ถามว่า ปูนนะครับ เราสั่งมาตอนนี้ผมสั่งมาเทอยู่ที่ 10 เซนนะครับ ตรงนี้นะเท 10 เซนก่อน ไม่ใช่ว่าเทจนเต็มนะครับ ก็เทขึ้นมาประมาณ 10 เซนแล้วก็เราจะเอา เสาสำเร็จนะครับ เอามาวางแล้วเราก็จับดิ่งให้ทำให้มันตรงอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะเทคอนกรีตทับเสาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ตอนนี้เราจะเทด้วยกัน2ครั้งนะครับ มันจะแตกต่างจาก การเท เสา หลอกกับที่นะครับ พูดง่ายๆเลยอันนี้นะครับ เราจะเทประมาณไหนประมาณนี้ครับ นี่ฮะเทแค่นี้แล้วเราก็เอาเสามาวางนะครับ มาตั้งวางวันยกเสาแล้วก็วางลงนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะทำเหมือนขั้นตอนที่ ช่างหลายๆคนทำแล้วเทแค่5เซนแล้วก็เอามาวางแล้วก็เอาดินถมนะครับ แต่คราวนี้ เอาเสามาวาง แล้วเราก็ต้องเทคอนกรีตทับไปให้มันเต็มนะครับ ให้มันเต็ม footing ที่เราก่อไว้ 25 เซนนะครับ ก็ก่อไว้ ก็จะทับให้มันเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปที่เราไปเทคอนกรีตทับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอามาให้ทุกคนได้ดูว่าการทำเสาสำเร็จเสาบ้านนะครับ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ครับ มันต้องขนาดนี้ เพราะมันเป็นขนาดนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ซึ่ง ทุกคนนั้นละเลยการทำแบบนี้ไปนะครับ แล้วมาบอกว่าบ้านมันมีปัญหาอย่างโน้นอย่างนี้ ให้เริ่มจากที่ตรงนี้ก่อนนะครับว่า ถ้าไม่ทำแบบนี้ ปัญหามันเกิดแน่ๆครับ ผมบอก FC ทุกคน <laughs> ณ ตรงนี้ไปเลยนะครับว่า ขอให้ทำให้มันถูกซะ ลงทุนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม